สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีการต่อสายกับเครื่อง 0lyLife กันนะคะ ก่อนที่จะนั่งเลยเนี่ย เตรียมน้ำไว้เลยนะคะ 1 ขวดก่อนที่จะนั่งเครื่องดื่มน้ำครึ่งขวดก่อนนะคะ ถ้าเป็นน้ำอุ่นได้ก็ดี แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าอย่าดื่มน้ำเย็นนะคะ ถอดสร้อยนาฬิกาแหวนนะ เอาเหรียญอะไรที่เป็นโลหะเป็นเหล็กออกจากตัวนะคะ ถ้าใครที่ใส่เหล็กดามอยู่ก็เดี๋ยวให้ติดต่อผู้แนะนำมานะคะ ว่าควรจะต้องนั่งกี่นาทีนะคะ มาดูกันที่รูนี้ก่อนนะคะ รูนี้เลย นี่นะคะ ก็จะเสียบเป็นปลั๊กตัวนี้นะคะ ปลั๊กตัวนี้เสียบเข้าไปนะ เสียบเข้าไปเลยปุ๊บ เรียบร้อย อีกรูนึงไม่เป็นไรค่ะ อีกรูนึงมันเป็นสำหรับรีโมทตัวนี้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องเสียบเขาก็ได้นะคะแต่สำหรับถ้าผู้สูงวัยอยากจะเสียบแบบก้มๆเงยๆยากก็เสียบไปก็ได้ค่ะ ก็เสียบไปเป็น USB แบบนี้ก็ได้เนาะนะคะ เสียบเข้าไปเลย จากนั้นมาดูที่นี่ปลายสาย เสียบเต้ารับแล้วก็ดูสวิตช์ออนให้เรียบร้อยค่ะ เสียบปุ๊บคราวนี้มันจะขึ้นตัวแดงๆ สแตนบายแบบนี้นะคะ นี่ก็ถือว่าสามารถวางเท้าลงไปได้เลยนะคะ วางเท้าลงไปได้เลย ตอนที่วางเท้าเนี่ย ก็ถอดถุงเท้าอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ถอดถุงเท้าอะไรให้เรียบร้อย โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็วางเท้าลงไปเลยนะคะ ปึ๊บ เขาก็จะขึ้น 30 เนี่ยคือตัวนาที เดี๋ยวเขาจะย้อนกลับไป เป็นถอยหลังเรื่อยๆนะคะ ระดับ1นะคะ นี่คือระดับ1นะคะ ถ้านั่งครั้งแรกเนี่ย ให้ใช้เป็นที่ระดับ1 ถ้าเกิดไม่สบายอยู่แบบอ่อนแอหนักๆเนี่ย ให้นั่งแค่ 5-10 นาทีก็พอ 5-10 นาทีก็พอนะคะ เดี๋ยวจะนั่งไปให้ดูสักครู่นะคะ ถ้าจะเพิ่มความแรง สมมตินั่งไปครั้งที่2 ครั้งที่3 แล้วจะเพิ่มความแรงให้กดตรงนี้นะคะ แต่ถ้านั่งไปแล้วมันแรงไป แล้วขี้เกียจก้มๆเงยๆก็ใช้ตัวรีโมทก็ได้ค่ะ ตัวรีโมทลดลงมาที่ลบนะคะ เห็นไหมก็จะลบแล้วจาก 2 ก็จะเหลือ 1 แล้วนะคะ อ้าวละค่ะ โอเค เดี๋ยวตรงนี้เขาจะลดเองจาก 30 จะเหลือ 29 เห็นไหมคะ ถ้าจะนั่งแค่ 1 นาที ไม่ถ้าจะนั่งแค่ 5 นาที ก็ให้มันเหลือแค่ 25 แล้วก็ ดึงเท้าออกนะคะ พอถ้าดึงเท้าออก เดี๋ยวเขาจะดับไปเองค่ะ เขาจะดับไปเอง ตรงนี้จะเป็นสีแดงๆเองนะคะ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ ดับไปแล้วเรียบร้อย ที่เหลือเราก็แค่ปิดสวิตช์เก็บให้เรียบร้อย แล้วถ้านั่งเสร็จแล้วก็ดื่มน้ำอีก1แก้วใหญ่ๆนะคะ เป็นน้ำอุ่นได้ยิ่งดีค่ะ ขอให้สุขภาพดีกันทุกคนค่ะ 0lyLife by Powerpuff Girl.